สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับบ่าวหนองคายพี่น้องจ๋ามื้อนี้ยามแลงครับผม สิพาเมยุ่นไปหาเห็ดมื้อนี้พี่น้องยามแลงครับ มื้อเช้านี่ยามบ่ายครับมื้อนี้ยามแลงแล้วพี่น้อง สิพาแม่ยุ่นลงไปเลาะหาเห็ดเบิ่งพี่น้องครับ ว่าสิหมานบ่นะครับเนาะมื้อเช้ามากับพระเอกครับ ยามแลงมากับแม่ใหญ่พี่น้อง ไปรับชมกันพี่น้องว่าสิหมานหรือบ่หมานนะครับเนาะไปรับชมกันพี่น้อง สิหมานหรือบ่หมานนะครับเนาะไปหาเห็ดกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับไปรับชมกันเด้อคุณครับ คุณแม่ใหญ่เราย่างไปทางหน้าแล้วพี่น้อง ไปครับพี่น้องครับ สิพาไปรับชมครับป่าเก่าพุ่นละพี่น้อง ไปหาเห็ดครับพุ่นละครับป่าใหญ่พุ่นละ ไปครับ เอาพี่น้องครับแม่ยุ่นกำลังค้นหาว่าสัน คือจังแมนแท้ว่าสันแมนบ่
ใส่ ใส่ละ แม่คือบ่เห็น
มีบ่
ฮะ ใส่เห็ด
หืม
หืม
มีบ่
หืมคือบ่เห็น
อืมแม่ยุ่นตาบ่ดี
ตาตา
อ๋อพี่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 โอ้พี่
อันมองหนึ่งบอกควัดมอง
นี่พี่น้อง อุ่น นะครับเอาแม่ยุ่นการไป
เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวก
ทางเมืองนั่นแหละ นี่สิทางเมืองนี่
ไหน
เอางาใหม่ออกไหม
กี่
พี่น้อง เห็ดปวกคุณ คุณอันนี้เสียมเตรียมพร้อมมันได้ไหมเนี่ยคุณ คุณครับ
โอ้ยก็ขาคือเก่า
ขาหักคือเก่าบ่
อืม
ขามันพลอยบ่แม่
ขามันพลอยเห็ดปวก อืมเออ
สองดอกคุณเนี่ยแม่หยาคุ้มเปล่ามันบ่
อืม อืม นี่คือเปล่า
สองดอกคุณเนี่ยแม่นี่
เดี๋ยวมันบอกเรา
คุณเป็นหมู่มึงไงเลย
มันขาพลอยเนาะ
นี่แม่ตัดงาเข้ามาอย่างเงี้ยก็นะ
เนี่ยก็เปล่าบายแห้งก็ไปได้
เอามันเคลียร์เบิ้งมัน
อันนี้มันคน
คุณพี่น้องคุณ โอ้โห
โอ้
กำลังพ่น
แม่ โอ้ เนี่ยอันนั้นมันทั้งผืนเนาะ ไข่มัน
เห็นพี่น้อง กำลังงามผม
โอ้ดินยังคือเหนียวแท้
เหนียวอีดีได้ไหม พุ่น โอ้
นะมุนมน ดินอิหยังคือเหนียวแท้
เหนียวอีดีเด้
ดินดินเหนียวเหนียว นี่เหรอดอกน้อยๆอยู่
กำลังน้อยๆอยู่
อืม
นี่นี่นี่แม่นบ่นี่
แม่น
โอ้นี่ดิ พี่ฮอดเป็นไหมพี่ดอกใหญ่พี่เด้ นี่ โอ้ยน้องโอ้ยดังปดตัวคน ให้ยุ่นทางนี่ไปถ่ายทั้งหมดดีกว่า ตะกร้าไปทั้งหมดแม่ อันนี้มีบ่ อันนี้มีบ่ โอ้ยพี่น้องครับ โอ้ย อือหือ
ขามันพลอยพลอยบ่คือปวกอันนั้นเนาะ
มันคือเห็ดปวกอันนี้บ่ที่เอาไปเก็บบ่
แม่นน่ะหัวหลุดอ่ะ
อืม
หลุดยังไงก็ต้องเอา
หัวหลุดขาหลุด พี่น้อง
อืม
วายคน
โอ้
อันนี้แม่
หักเร็วเนาะ ดินอิหยังไปแข็งแท้นี่นะ
หัวหักหัวหันเพิ่น
หัวหักเบิด
เบิ้งรับชมพี่น้องครับคุณครับ นี่ครับเห็ดโอ้โห คุณครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดปวกไฟพี่น้อง เบิ้งเอาครับคุณ คุณพี่น้อง โอ้โหคุณ ป๊าดพี่น้องครับ คุณครับ คุณ นี่ครับผม พี่ใหญ่มาฮอตพี่พี่น้อง นี่ครับผม นี่หนึ่งดอกนี่อีก โอ้โห เยอะจัดผม ป๊าดพี่น้องครับ ไปมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ โอ้กำลังเกิดพี่น้อง นี่ครับ อืม พุ่นครับ มีปลายพี่น้องพุ่น โอ้ กำลังเต็มที่เลยพี่น้อง พุ่นครับ ผุนในป่าดอกบักง่ายเลย ผุนพี่น้องโอ้ย งามหลายครับ สุดยอดพี่น้อง ผุนฟังผุนเมยุ่นกำลัง ขุดพี่น้องครับ เบิ่งครับได้หลายปานใดแล้วโอ้ได้หลายเติบเลยพี่น้อง แต่ว่าฝนตกใหม่ครับเลยแต่มีขี้ตมพี่น้อง มีแต่ขี้ตมครับ
อู้ได้ได้ได้ มันกำลังอันนี้นะ
กำลังสิก่อเกิดบ่
อืม อืม ถมถม
ทางหน้าแม่เอาแล้วบ่
ใส่เอาได้อันนี้บ่
บ่ทางหน้าพูน
บ่
เดี๋ยวผมไปเอากระไดไว้นะ
ใส่
ผลมีอยู่ลงมือแล้วพี่น้องผล หมูละยี่สิบอันนี้หมูยี่สิบเด้อพี่น้องเด้อ หมูยี่สิบผล
มันหักอันนี้บ่ได้ติ
มันบ่คืออันเห็ดปวกอันนั้นเนาะ ได้แต่ขามัน เฮ้ยได้แต่ดอกมัน ขามันบ่ได้นี่พี่น้อง นี่เด้อครับ
คันเฮ็ดแห้งได้ก็หัก
เห็ดแห้งหลายก็หักพี่น้อง
<laughs> มือคนก็ไปนำหญ้าคุ้มเปล่า
ได้แผลอะไรได้ผลนิ้วก้อยบาดบักง่ายเลย
น่ะ ป่านนี้ว่าหญ้าคุ้มเปล่าบ่กล้ากิน
สมิดโกนหมดแล้วนั่น
ว้ายหายก็ขาพุ่นนะเออเออ โอ้เกือบ
แม่นเบิดไหมแล้วนั่น
บ่กล้าสิแห้งได้เดี๋ยวนี้
คือหัวหักเบิดไหม โอ้โห
โอ้ถือกะ หมุน
หมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พี่น้องจ๋า คุณครับโอ้ย
จับแห้งก็บ่ได้หญ้าคุ้มเปล่า หลายหลาย สิขวดก็ขวดบ่ได้
มันสินำหมอดิ มันเป็นอย่างอื่นยังมายามต่ออีก ไม่ต้องไปหาขวดมันดอกเอาที่เห็น ไว้ไปหมู่ยี่สิบอันพี่น้อง เมืองหมู่ยี่สิบมันโคน เสียไม่ยุ่นสิลงละหมู่ละยี่สิบอันว้ายคุณ โอ้โห คุณครับ คุณ หมูน้อยหมูใหญ่
โอ้ยหักอีก <laughs> ดูนะ มันก็
เอาโหลดจับไส้ไปโหลดแม่
คือขาป่วยเลย
จับไส้ไปโหลด
นี่จะขีดตม
ไปล่างเอาอยู่เฮือน ท่านกับขาฮักเบิร์ด
เบิดนั่นแหละ โอ้
พี่น้อง อือหือปุ่น อ้าวมีแต่ดอกงามๆนะกำลังจุ่มๆ จุ่มๆงามๆเลยแม่
มันเอาบ่ได้ถอดขึ้นคือแบบ
เห็ดปวกอัน
เห็ดปัวก็เดินถกนะ
เสียบเข้าไปถอดออกถอดออกนี่มันบ่แม่น ปุ่น บวน ลูกแห้งมาได้ขาหัก
อืม
แม่นเวิร์ดทั้งล่างกับแม่เนี่ยนะแม่ซับถึกแล้วทั้งล่างผม
หืม
เสียมทับมันแล้ว
โอ้
พี่น้อง
พี่
กำลังน้อยๆกำลังเกิด
อืม อืม
ตะมุตะมิดีขนาดเลย เบิ่งเอาที่พี่น้อง
เดี๋ยวจังถม
นี่จังถมเนาะ
อันนี้เดี๋ยวจังถม ขี้ดิน
มันพลอยอีดี
ขี้ดินนี่ยังเป็นเหนียวแท้
ล่างออกบนเนี่ยนี่ เหนียวปันนี่
เอาตัวนี้กัน ลองพอดู
โอ้พี่น้อง ผลครับโอ้ย งามงามปุ่น ปุ่นว้าย งามงามปุ่น ปุ่น แม่ยุ่นว้าย ดูเก็บขนาดเลยปุ่น ปวดโอ้ยปุ่น มีแต่ดอกใหญ่ๆไซส์จัมโบ้เลยตัวนี้
อืม
พี่น้องว้าย เก็บสองคนหูทางเก็บพี่น้องครับ มาหลายบดีเด้อไปเก็บเห็ดนี่ มาหลายมันกับมวนอยู่ไปเก็บเห็ดครับ คนเก็บหลายๆกับมวนอยู่ครับ แต่ว่ามาสองคนนี่ สิดีกว่าพี่น้อง หูทางเก็บครับ มาหลายนี่บ่พอสามนาทีดอกพี่น้อง
ห่วยปานนี้เบิด
สิมาอันค่าอันอันยิบยิบเงยๆเนี่ยบ่ทันหมู่หรอกพี่น้อง เขาเจ้าดึงเอาดึงเอาดึงเอานี่ บ่ได้เหลือฮอดเจ้าของดอกพี่น้อง นี่ครับโอ้ย อันนี้เห็ดปวกอย่างกับแม่
บอกไฟ
เห็ดปวกไฟเด้พี่น้องนี่แดงๆนี่ เห็ดปวกไฟคุณ บ้า
อืมหัวกะหัก
โอ้ย บ่เห็ดปวกไฟมดแดงไฟกัดหน้าผาก
โอ้พี่ ผมบ่เห็นเนาะ อืม
เยี่ยมสวยรถแม่ มื่นมายามลีมาจัดอีก หุ่น โอ้โห
อืม
กำลังงามๆพุ่น
นี่บิ๊กใหญ่ได้แบบนี้
โอ้บิ๊กใหญ่พุ่นนะ เอาเบิ้งเอาเบิ้ง แบบคุยคุดกับหนึ่งสองคน <laughs> เสียมถึกหน้าผากกัน มันขับแคบหลาย
อืม
ปูนบิ๊กใหญ่พี่น้องปูนโอ้ยงามขนาด
ดอกใหญ่ไซส์จัมโบ้เอาตัวนี้ก่อน
โอ้มันล่ามฮอนในเห็นไหม
อืม
พี่น้อง โอ้โห วาย ใหญ่ไซส์จัมโบ้ เบิ้ง หนึ่งครับโอ้ยผู้ใดมาเก็บเด้อมาเก็บเห็ดน้ำกันพี่น้องเอาไปแกงครับผม ผู้ใดดูล่าง นี่ ดูล่างมาเอาไปแกงเด้อพี่น้องจ๋าคุณ คุณโอ้ยคุณ งามๆเลยพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง งามๆเลยครับพี่น้องมีแต่กี่ตม <laughs> เบิ่งที่ครับใหญ่ออกมา คุณ คุณโอ้เอาเสียมมาเอากันนะ แห้งก็บ่ได้ ค่อยๆทางออกทีละหน่อยพี่น้อง ทางล้างก่อน นี่ระวังน้ำเด้ออันหยานพ่มเปล่าเด้อ โอ้ โอ้ ว้าย โอ้น้องเอ้ย เห็นครับ
มันแห้งก็บ่ได้หาคำเปล่า
ขั้นบานมันสิเก็บง่ายกว่านี้บ่แม่
บ่บ่บานแห้งเก็บยาก
พูนพี่น้อง พูนอันนี้มันยุ่นเฮ็ดไม้ไปถึกมันเด้อพี่น้องเด้อ พูนครับตุ่มๆใหญ่ๆพูน พูนข้างในโอ้ย สุดยอด ข้างบนไม่เอาแล้วบ่
บ่บ่
ไม่ยุ่นแล้วเอาโว้ย มีแต่ดอกงามๆดอกงามๆเอาดอกงาๆนี่ก่อนไหมเอา <laughs> เอา
กี่บ่
เอาดอกงาๆเอาก่อนพี่น้อง เอาก่อนครับ มันไว้โดนมันสีมุนพี่น้อง เอาไหม ดอกงาๆนี่ ไว้โดนมันสีมุน
มันดีๆเนี่ย
โอ้ยังมีอีกอยู่นี่ ซ้อนสองซ้อนสามตัวเนี่ย
อันนี้บานหนึ่ง
พี่น้องช่วยกันพี่น้อง คนพี่น้อง ว้าย ขนาดเสียบมีดลงไปป่านนี้มันยังไม่ทันออกเลยพี่น้องคน โอ้ย คนครับ อืม นี่พี่น้องโอ้โห นี่ครับ เก็บอย่างเมามันเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง
อืม
พุ่นจัดไปสี่ดอก
หักเลยปะ มันเปาะเลย
นี่ พุ่น อัดไว้เหมือนเดิม
อืม
โอ้โห นี่เนาะ
นี่ดอกมันใหญ่
พวดเนี่ย เอาดอกไม่ไม่ยุ่นสิสังหารแล้วคุณ พี่น้อง
ดึงก่อน
อ่อน
ดึงเอา
พุ่น เว้ยเอาดอกใหญ่ๆนี่ก่อนเนี่ยเอ้ย ป๊าดถูกพี่น้องงามๆเลย ดอกเล็กดอกน้อย มันหมุนเร็วเลยเห็ดอัน นี่เนาะเห็ดปวกนี่ ปลาถุนสองดอกงามๆดอกนี่คูณ เอาคือปออก คุณพี่น้องสองดอกนี้งามๆคูณ วาย
หัวงามคือ
ว่างามคู่ตัวนี้ ยันแต่มุน
พอกันปั๊บเลยวะ
พอกันอีดี ไม่เล็กน้อยสุนี่มันเหยียบมุนหมดหรอบ่สู ชวนพี่น้องวาย
จิ้มเลย
นี่ พี่น้องครับป๊าดดอกนี้แห้งไงพี่น้องครับคุณ
จิ้มมาลงจิ้มมาลง
อุ้ย ปัดปัดปัดขอจิ้มกันนะอุ้ย คุณครับพี่น้อง โอ้โห
หมดเนาะ
โคตรที่ดีพี่น้องป๊าดดอกนี้ไหมคุณ คุณพี่น้องเห็นบ่เต็มคุณครับ ยายคุณเอาแม่
โอ้
เอาตั้งแต่มองนี้ไปแม่นี่
โอ้
สีลบทางนี้ให้
ว้าว
เอาตั้งแต่มองนี้ไปแม่ เอา คุณพี่น้อง มันหลายดีได้ไหม
ถือก่อน
พี่น้องครับเอาออกให้แน่นะแม่ เอามีดเนี่ยเอาปาดบ่ โอ้ยพี่น้องครับคุณ คุณครับโอ้ยแม่ยุ่นนะ สิมวนเก็บมันนี่มวนมาแม่
มอน
มันนี่มวนแห้งเนี่ยมันนี่ ที่เทือมหน่อยหน่อยหน่อย มันนี่มวนแห้งพุ่นพี่น้อง
อืมหักซ้ำ
โอ้ย ตุมุตีเมเมยุ่นมามวนแห้งว่าสัน นี่ครับ โอ้ย ปวดน้ำใหญ่เอาหอดทั้งรางหมดแม่ หมุนครับพี่น้อง มาอีกแล้วกลับมาอีกแล้ว
<laughs> อันตัวนี้ดินตัวนี้ไข่อยู่มันเป็นดินอัน
ใครอยู่บ่ เดี๋ยวผมสิค่อยๆเข้าไปทางนี้ เบื้องที่มันมาเหยียบหมุนเบิดแม่ เนี่ยห้อยเขามาเอาน้องใหม่เมื่อวานนี่ เขาก็บ่เห็น
โอเค
เขาว่าเฮ็ดผีเบื่อบ่ นี่
จิ้มจิ้มจิ้ม
ปาดพี่น้องครับเบิ้งครับ
โอ้ มาฮักเลยตัวนี้
ปุ่นพี่น้อง
อันนี้ถือ
เบิ้งครับโพดอีดีเด้นี่บ่ได้ว่าตัวเด้พี่น้อง นี่ อืม
เอ้า
ปุ่น
คือมีดสองคนนะ
โพดอีดีเด้
พ่อใหญ่เห็นไหม
ปุ่นพี่น้อง หอดทั้งในอยู่พี่น้อง โอ้ย ครับปุ่น มีแต่งามๆพี่น้องปุ่น นี่ตีปุ่น งามอีหลีพี่น้อง มาสิตั้งกล้องซอยแม่ใหญ่เก็บก่อนมันสิคำก่อนพี่น้อง ตั้งซอยกันเก็บก่อน ครับพี่น้อง สิขอตั้งกล้องไว้หม่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ขอตั้งกล้องไว้หม่องนี้ครับ มาซุ่มกันพี่น้อง เก็บซอยกันครับ เก็บซอยกันพี่น้อง มันไกลมันจังสีเลี้ยว
ไม่ทำเลย
คำแล้วพี่น้อง
โอ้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 
ลงมากับหาโมงมันบ่ สี่โมงสิ
สี่โมง
สี่โมงกว่าละ โอ้ยหมาเหยียบ
โอ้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 
โอ้ย นี่พี่น้องครับ งามงาม มือคมกับแมนเบิดนี่นี่
อืมแต่ดอกยังไง
นี่พี่น้องมีแต่ดอกงามๆครับนี่ เนื้อยุ่นมีเสียมก็เอาดอกตูมไว้เด้อเก็บดอกบานให้ดอก
โรงพยาบาลเราที่ตัดเบิดเลย
ว้าย จังแม่นเห็ดค่อยๆก็ยังถืออยู่ ว้าย พูนพี่น้องงามๆครับ หมองนี้เก็บง่ายแน่เนาะแม่เนาะ
มันเป็นดินทรายแน่ที่ แต่ว่ามันไหลทั้งขามัน <laughs>
ตายตายหมดหมดหมด
หมดยังเนี่ยหมดแดงอันนี้มันไข่เหรอ
หมดมันมันตอมซื่อๆโอ้
หมดคงเคง
อ๋อ ผ่าน ไปถืออีกอยู่บ่เด้อ
ดอกบาน
นี่แม่นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มดโครงเคลง
อืมหัวหักอะ
บาสพี่น้องเบิ่งครับพุ่น อย่างงามเลย
ขึ้นอยู่บ่ดอกทอง
ขึ้นขึ้นมาขึ้น เงินเหยียบบ่เออหัว ใส่ดอกนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมดแล้วบ่นี่ นี่มีคันไม่เอานี่นะของนี่
เดี๋ยว
อืม โอ้โหงามๆอยู่ดิ คุณพี่น้อง งามงามครับ เอาว่าให้เนี่ยเขา เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวข้าง โอ้ยจังแม่นเนาะเครือใหม่ซื่อๆก็ได้ เอาเบิดเปลือกมันก็ได้ เดี๋ยวเขาเจ้าสิฮู้ว่ามาเก็บเห็ด พูนพี่น้องงามๆครับ มันมัน
ก็จะเห็นแต่วันนี้ก็หูแล้ว
ว่าเขาเจ้าเขาเจ้าถามว่าไผมาเนี่ยหยังว่าทางหารักสนด บ่ฮู้เรื่องซะแล้ว เขาเจ้าสิมาวัดที่ดินมา มาทางหารักสนด อุ้ยงามเลย อยากถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่ครับมันคำเลยพี่น้องเอาอัน สิงัดทางงัดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิงัดทางมาให้เบิ่งเอา งัดทางงัดให้เบิ่งเอาพี่น้อง มันมันสิคำก่อนพี่น้องเอ้าแห่งคำ
ยังเปล่า
แห่งฟ้าวแห่งมูล แม่ยุ่นกับสาวเอาสาวเอาพี่น้องจ๋า มันสิคำก่อนครับ เดี๋ยวผมสิงัดทางงัดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
เบิดแล้วบ่แถว
มาและบ่ยังบ่นะ เอาแม่มางัดทางงัดอยู่นี่
นี่เด้ แม่นอยู่บ่
มาได้ยัง
โอ้ย หัวหักเลย
อืม อืม ไปเนาะบัดนี้เนาะ นี่พี่น้องงามงามแม่นเฮางูวะ เฮาแนวเนี่ย อ๋อพี่น้องดอกนี้งามงามพุ่น
พี่
งามงามพุ่นโอ้ยไม่อยู่
เตรียมถือไหม
นี่พี่น้องงามงามครับ ตั้งกล้องให้เบิ่งอย่างเดียวพี่น้องจ๋า
อืมพี่พี่พี่ ดอกหน่อยนะ หัวหักค่ะ
พุ่นพี่น้องครับไม่ยุ่นมาขาหักขาหานอีกแล้วพี่น้องพุ่น โอ้ยพี่น้องครับพุ่น อันนี้ได้เกือบเต็มตาได้พี่น้องครับมารอบนี้ครับพุ่น มีแต่ดอกสวยๆครับรอบนี้ พุ่นครับโอ้ย เป็นตะสะออนแห้งพี่น้องจ๋า พุ่นครับ พุ่นข้างในแม่ยุ่นกำลัง ปฏิบัติงานต่ออยู่พี่น้องเมื่อไหร่บอกแม่
หลามเสียมได้นี่เด้
พุ่นโอ้ย พุ่นครับเรากำลังปฏิบัติงานต่ออยู่พี่น้องโอ้ยพุ่น โอ้ยล่าง เบิดมือพุ่นแล้วนี่
สามถุงคุณพระเจ้า
ขี้ตมร้ายป่านนี้พี่น้องครับพุ่น ไม่รู้ว่าช่วงนี้ ช่วงเฮ็ดออกมันโลจักบาทเนาะแม่เนาะ
อืม
น่าสิแพงอยู่ครับเพราะว่า เฮ็ดปวกอันนั้นบ่ทันออก เฮ็ดปวกเขาดอแม่นบ่แม่
แม่น
เฮ็ดปวกเขาดอบ่ทันออกพี่น้องน่าสิแพงอยู่ครับพุ่นงามๆครับ
อื่นมาเบิ่งใหม่ค่ะ
ไป ไปพี่น้องเบิ่งครับพุ่นแม่เอามาเบิ่งดูพุ่น นี่ครับ
เออแกงก่อน
พุ่น พี่น้องจ๋ามีแต่ขี้ตมครับ <laughs> มันมีแต่ดอกงามๆเนี่ยโอ้ย ตัวตีบีไหมพี่น้องคุณครับ เฮ็ดปวกไฟครับนี่ครับรอบสองเรามาหาเก็บกับแม่ครับ รอบแรกมาหาเก็บกับอัน สุดหล่อครับ เอาครับมือนี้ครับไปแล้วครับแม่เลย ไปละเมื่อแล้วพี่น้องจ๋า
ก่อน
เมื่อแล้วครับมาคำโพดมือนี้ครับผม มาคำแห้งพี่น้อง <laughs> นะลงมาเกือบหาโมงแล้วพี่น้องอันนี้ก็ฝนตกลิ้นครับ แม่แล้วว่าไปไปเบิ่งอีกจักรอบเนี่ยว่าสันเผื่อมัน อันอีกหมองหนึ่งมันเกิดว่าสัน ก็เลยพากันมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้องครับโอ้ ได้หลายกว่ารอบแรกอีกพี่น้องครับ สิบสามโลอยู่บ่พี่น้องครับ ครับผมคลิปนี้บ่าวหนองคายกับพามาหาเห็ดมวนๆพี่น้องครับ อาจจะสั้นๆแน่พี่น้องเด้อ มันว่าเพราะมันเป็นป่าหกแห้งเลยพี่น้อง นะ อาจสิบ่ได้ถ่ายคลิปมันให้ชัดเจนในจังหน่อยพี่น้องครับกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องครับ เอาครับผมคลิปนี้บ่าวหนองคายก็ขอตัวลำลาครับอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับผม คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบายแล้วครับพี่น้องจ๋าสวัสดีครับผม